ไขมันดีและ Brown fat หรือไขมันสีน้ำตาล มีประโยชน์ต่อสุขภาพของเรายังไงบ้าง ไขมันดีหรือไขมันไม่อิ่มตัว มีบทบาทต่อสุขภาพของเราอย่างมากครับ ไขมันดีนั้นช่วยลด LDL และช่วยเพิ่ม HDL ในกระแสเลือดของเรา ซึ่งนั่นจะไปช่วยลดความเสี่ยงต่อโรคหัวใจและหลอดเลือด ไขมันดีช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือด ช่วยลดการอักเสบ และช่วยในการทำงานของสมอง โดยเฉพาะอย่างยิ่งในผู้สูงอายุจะช่วยลดอัตราเสี่ยงของการเป็นโรคอัลไซเมอร์ได้ ส่วน Brown fat หรือไขมันสีน้ำตาล จะเป็นเซลล์ไขมันที่มีความแตกต่างจาก white fat หรือว่าไขมันสีขาว ซึ่งนอกจากเซลล์ไขมันสีน้ำตาลจะช่วยเก็บพลังงานส่วนเกินเอาไว้เหมือนกับไขมันสีขาวแล้ว แต่เซลล์ไขมันสีน้ำตาลนั้นยังมีส่วนช่วยเป็นอย่างมากในระบบการเผาผลาญพลังงานของร่างกาย ไขมันสีน้ำตาลจะพบมากในเด็กทารก เพื่อช่วยรักษาอุณหภูมิของร่างกาย และพบได้บ้างในผู้ใหญ่ในช่วงบริเวณคอและหลัง ถึงแม้จะพบได้น้อยในผู้ใหญ่ แต่เซลล์ไขมันสีน้ำตาลกลับมีบทบาทอย่างมากต่อการเผาผลาญพลังงาน การกระตุ้นการทำงานของเซลล์ไขมันสีน้ำตาล จึงช่วยในการลดน้ำหนัก และช่วยในการควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดได้เป็นอย่างดี วิธีการกระตุ้นการทำงานของเซลล์ไขมันสีน้ำตาลสามารถทำได้ด้วยการออกกำลังกายเป็นประจำ และการอยู่ในที่เย็นๆ หรือการรับประทานอาหารบางชนิดที่มีสารแคปไซซิน เช่น พริกไทย ขอบคุณที่ติดตามครับ ถ้าคุณชอบคลิปนี้ก็อยากจะให้กดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องนี้เอาไว้ เพื่อจะได้ไม่พลาดข้อมูลสุขภาพดีๆแบบนี้ ในตอนต่อไป ผมจะเล่าให้ฟังเรื่องของวิธีการเลือกรับประทานไขมันดี และแนะนำเมนูที่ทั้งอร่อยและเต็มไปด้วยไขมันดีครับ